รู้สึกแบบไหนพูดออกมาแบบนั้น วันนี้นะคะแหวนจะมาบอกเพื่อนๆเกี่ยวกับการบอกเล่าความรู้สึกของเรานะคะ เป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกเศร้าเสียใจ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกแย่ รู้สึกอะไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวแหวนจะมาบอกให้ว่าถ้าเราจะบอกความรู้สึกในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะพูดยังไงได้บ้างนะคะ สำหรับการพูดบอกความรู้สึกในภาษาอังกฤษนะคะ เรามี 3 รูปประโยคที่เราสามารถพูดได้เลยนะคะ อันที่ 1 ก็คือการที่เราเนี่ยใช้ I am ก็คือประธานบวกด้วย verb to be นะคะ ก็คือ I am การบอกความรู้สึกของเรานะคะ รูปประโยคที่ 2 ก็คือ I feel หมายความว่ารู้สึกนะคะ เราก็สามารถบอกได้เลยว่า I feel ส่วนรูปประโยคอีกอันหนึ่งนะคะ เราก็สามารถพูดได้เช่นกันนะคะ เราสามารถบอกได้ว่า I am feeling I am feeling ก็คือฉันรู้สึกยังไงนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างการบอกความรู้สึกกันนะคะ ที่คนไทยมักจะแบบออกเสียงกันผิดๆเพี้ยนกันไปบ่อยเหมือนกันสำหรับความรู้สึกเหล่านี้นะคะ สำหรับอันแรกนะคะ ก็คือฉันรู้สึกเหนื่อย เราสามารถพูดได้ว่า I am tired. I am tired ใช่ไหมคะ ฉันรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยกับอะไร ก็เราสามารถเติมที่ท้ายประโยคต่อไปได้ว่า I am tired when I go to bed late. I am tired when I go to bed late ก็คือแบบเมื่อไหร่ที่นอนดึกก็ตามเนี่ยก็จะรู้สึกเหนื่อยเนาะ เพราะว่าเหมือนแบบนอนไม่เพียงพออะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนอันที่สองก็ง่ายๆ เพื่อนๆก็คงได้ยินกันบ่อยเนาะ ฉันหิวก็คือ I am hungry. I am hungry ใช่ไหมคะ ต่อไปก็เป็นคำว่าฉันเบื่อ ไม่รู้จะเบื่ออะไรก็บอกไปก่อนเลยว่า I am bored คำนี้จะไม่ I am bored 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 นะคะจะไม่ boring เนาะ บางคนจะใช้แบบสลับกันไปเนาะ บางคนอาจจะไปใช้คำว่า boring boring อันนี้จะไม่ถูกนะ จะไม่ได้เป็นการบอกความรู้สึกของเรานะคะ ถ้าเราจะบอกความรู้สึกว่าเราเบื่อ เราต้องพูดว่า I am bored ต่อไปก็คำว่าตื่นเต้นนะคะ คำนี้เราพูดได้ว่า I am excited. I am excited ก็ไม่ใช่ exciting เหมือนกันนะคะ exciting นี่ก็คือจะเป็นการบอกว่าสิ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ย exciting อย่างเช่นว่า this movie is exciting ก็คือหนังเรื่องนี้เนี่ยมันทำให้รู้มันแบบตื่นเต้นมากเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปอีกอันนึงก็คือคำว่า กระวนกระวายใจนะคะ ก็พูดได้ว่า I am nervous. I am nervous. เราอาจจะพูดว่า nervous อาจจะทำอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเราแบบว่ากระวนกระวายใจได้นะคะ อย่างเช่นแบบสมมติว่าเราอาจจะแบบออกไปรายงาน Presentation หน้าชั้นใช่ไหมเราก็จะตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าแบบทำตัวไม่ถูกนะ nervous แล้วก็พูดได้ประมาณว่า I am nervous when I give a presentation ก็คือแบบไปรายงานหน้าชั้นก็ทำให้ฉันกระวนกระวายใจนะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งก็คำว่าฉันรู้สึกสนใจนะคะคำนี้ออกเสียงยากเช่นกันเนาะก็พูดได้ว่า I am interested ตัวนี้เนี่ยจะต้องตามด้วย in เสมอนะคะไอ้ preposition ก็คือ in ก็คือ in นะคะ เราต้องตามคำนี้ ถ้าเราสนใจอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องพูดเป็นรูปประโยคอย่างนี้เลยนะคะว่า I am interested in this movie ก็คือสนใจหนังเรื่องนี้แบบอยากไปดูแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เสร็จทีนี้เนี่ย ส่วนรูปประโยคที่แหวนได้บอกไปก่อนหน้านี้ว่าสามารถพูดว่า I feel ก็ได้ I am feeling ก็ได้นะคะ เราสามารถเอาคำที่แหวนบอกไปก่อนหน้านี้นะคะ เอามาเติมได้เลย เช่นว่า I feel bored ก็คือเบื่อ I feel sleepy รู้สึกง่วงนอน หรือว่า I'm feeling bored คำพวกนั้นนี่เอามาเติมได้เลยนะคะ ก็การบอกความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ยก็บอกได้เยอะเนาะ happy sad แต่ว่าก็ก่อนหน้านี้ที่ได้บอกไปนะคะสำหรับคำที่คนไทยออกเสียงค่อนข้างที่จะผิดเพี้ยนนะคะ ก็อย่างที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้ก็เช่นว่าเหนื่อยก็ tired ใช่ไหมคะสนใจก็ I'm interested interested ถ้ารู้สึกแบบว่ากระวนกระวายก็ nervous ตัว V นี่ก็ต้องออกเสียงให้ชัดนะคะ ก็คือ nervous ตื่นเต้นใช่ไหม excited excited ใช่ไหมคะ ก็ฝากไว้ละกันนะคะสำหรับการบอกความรู้สึกนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ถ้ารู้สึกยังไงก็บอกออกมาเลยนะคะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะคะนำไปฝึกฝนเนาะสำหรับการพูดความรู้สึกใน 3 รูปประโยคนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ใน Facebook ก็อย่าลืมกด follow แล้วก็กด see first ด้วยนะคะ วันนี้แหวนไปแล้วค่ะ I am so tired today. I gotta go. Bye.